สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่ thorne นะคะ เป็นสกินสุดท้ายของที่ RoV collab กับโคนันแล้วแหละทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำการสอนรับสกินฟรีนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะเพิ่งโดนด่าใน YouTube ไปนะคะว่าทำเสียงจับจับจับคือไม่ได้ทำนะ ไมค์มันดีเกินก็เลยได้ยินเสียงนะคะ ก็ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ สกิน thorne เนี่ยเหมือนจะมีเอฟเฟกต์นะคะท้ายคลิปจะรีวิวเอฟเฟกต์ให้ดูด้วยนะอ่ะ มาตรงนี้นะคะ กดมาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะ จะเจอกับกิจกรรมตรงนี้เลยไขคดีรับฟรีนะคะ สกิน thorne
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 เนาะจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ มาดูวิธีรับกันเหมือนเราต้องเก็บสะสมแว่นขยายนะคะ ให้ครบ 60 แว่นขยายแล้วเราก็จะได้เป็นสกิน thorne ถาวรไปเลยนะคะ ทุกคนนี่อะ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำภารกิจนะคะ ก็จะมีเป็นชวนเพื่อนกรอกโค้ดนะคะ ภารกิจประจำวันก็เข้ามา login เข้ามาเล่นนะคะ ก็ได้วันละ 6 อันนะ 10 วันก็ได้แล้วเนี่ยสกิน thorne ถ้าไม่มีเพื่อนนะคะ นี่ชวนเพื่อนกรอกโค้ดนะคะ ก็ทำเลยกดตรงนี้นะคะคำว่าทำเลย เราก็ชวนเพื่อนไปแบบนี้นะคะ ก็เชิญไป แบบนี้ง่ายๆ หรือว่าเห็นโค้ดของตัวเองข้างล่างไหมคนที่จะกรอกโค้ดได้นะคะ ต้องเป็นเพื่อนกันในเกมเท่านั้นนะคะ กดคัดลอกโค้ดแล้วก็ส่งให้เพื่อนไปเลยนะคะสำหรับวิธีกรอกนะ กดมาตรงนี้นะคะคำว่ากรอกโค้ดข้างๆนี่นะคะ แล้วเราก็ใส่โค้ดของเพื่อนไปนะคะ โค้ดก็คือนี่ WM ตัวหนังสือภาษาอังกฤษภาษา เลขอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มากรอกตรงนี้นะ ซึ่งเราไม่สามารถกรอกโค้ดตัวเองได้นะคะ อันนี้เราก็กรอกโค้ดช่วยเพื่อนกรอกอะไรไปเนาะ เสร็จแล้วก็กดช่วยเพื่อนไปเลยนะคะทุกคนช่วงนี้ฝนตกก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ แล้วมันก็จะมีตรงนี้นะคะสำหรับภารกิจที่ท้าทายนะคะ เล่นโหมดจับคู่กับสมาชิกทีมกดทำเลย ก็เชิญเพื่อนเข้าร่วมทีมนะคะ นี่เราก็เชิญไปแบบนี้ก็ได้นะ เชิญเชิญ ไปเชิญเลยนี่ ส่งคำเชิญไปแบบนี้นะคะ ก็คือทีมเนี่ยเพื่อนน่ะก็คือต้องมากรอกโค้ดเรานะคะ มันถึงจะเข้าร่วมทีมกัน แล้วก็จะได้ไปอีก 5 แว่นขยายนะคะ เราก็จะมีภารกิจตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เข้าเล่น 55 จัดอันดับครบ 10 ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็นตรงนี้เลยนะทุกคนนี่จะเป็น แว่นขยายอีก 5 อันนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ MVP ครบ 3 ครั้งนะคะ ก็เอาไปเลยอีก 5 อัน แล้วก็ล็อกอินครบ 3 วันอีก 5 อัน ทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่ได้ skin thorne นะคะ ได้แน่นอนทุกคนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าภารกิจเดี๋ยวก็มีมาให้ทำเรื่อยๆเนาะ ก็ถ้ามีครบ 35 อันที่จะได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปด้วย ก็มีไอเทมยิงยาสลบอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมารับกันเนาะทุกคนก็โค้งสุดท้ายของ skin โคนันแล้วแหละ ใครที่ยังไม่ได้ skin ไหนหรือว่ายังไม่พลาดยังไม่รู้กิจกรรมไหนก็อย่าลืมนะคะทุกคนอ่ะไปเดี๋ยวเรามาดูคลิปรีวิวเอฟเฟกต์ skin กันดีกว่านะคะ กิจกรรม RoV ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะสำหรับกลางเดือนนี้ก็ 16 แล้วเนาะ รู้สึกเดือนนี้รู้สึกนานนะเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูโจมตีปกตินะคะ ปกติ thorne เอฟเฟกต์มันจะ สีแดงเนาะมาดู skill 1กระสุนม่วงยิงแบบนี้ เราก็ เล่น thorne ไม่ค่อยเป็นนะทุกคนนี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่มั้ง ไม่ได้เล่นจนจำเอฟเฟกต์ไม่ได้แล้วเนี่ย เอามาดูกระสุนอีกเม็ดหนึ่ง ประมาณนี้นะคะสำหรับ skin thorne ตืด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 นี่ แบบนี้เนาะทุกคน เราอาจจะไม่ได้ถนัดเล่น thorne มากนะมาดู skill ที่2นะคะ ก็จะเป็น แบบนี้ เรามาดู ยิงนี่ ยิง มาดู ultimate นะคะ ultimate ค่อนข้างที่จะ ก็โอเคสีฟ้านะคะทุกคน ถือว่าเป็น skin แจกฟรีที่ สวยนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ เอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้ รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ก็โอเคอยู่นะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะไม่เสียงไมค์ใหม่เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ